สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวละครสี่ดาวที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีแน่ๆ นั่นก็คือเอมเบอร์ ลิซ่า และก็เคยะ ส่วนพวกตัวละครสี่ดาวอย่างบาบาร่าแล้วก็เซียงหลิงเนี่ยผมยังไม่นับก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องทำเงื่อนไขนิดหน่อยถึงจะได้มาฟรีๆ ซึ่งตัวละครเอมเบอร์ ลิซ่า และก็เคยะเนี่ยเหมือนเขาทำมาให้ผู้เล่นเนี่ยเอาไว้ใช้เล่นแค่ช่วงต้นเฉยๆพอผู้เล่นเริ่มเปิดกาชาได้ตัวละครดีๆตัวอื่นเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยสนใจสามตัวละครนี้แล้ว เหตุผลที่คนไม่ค่อยได้หยิบตัวละครตัวนี้มาเล่นเนี่ยถ้าให้พูดตรงๆแบบทำร้ายจิตใจนิดหน่อยก็คือ มันไม่ค่อยน่าใช้ครับ แต่ขอเคลมไว้ก่อนนะครับว่าถึงตัวละครพวกนี้จะไม่ได้นิยมมาก แต่มันก็ไม่ใช่ว่าตัวละครพวกนี้จะไม่มีจุดยืนในเกมนี้นะครับ ตัวละครทุกตัวเนี่ยสามารถเล่นได้จนจบคอนเทนต์ทุกอย่างในเกมนี้อยู่แล้ว ถ้าเราจัดทีมให้มันเข้าขากันได้ดีมากพอการใส่อาวุธกับการจัด artifact เนี่ยมันก็มีผลด้วย แต่ถึงผมจะบอกไปว่าทุกตัวเนี่ยสามารถจบคอนเทนต์ได้หมดจริงๆ สุดท้ายแล้วผมก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความสะดวกสบายในการจบคอนเทนต์เนี่ยมันต่างกันจริงๆครับ เพราะว่าตัวละครบางตัวเนี่ยมันช่วยให้เราผ่านคอนเทนต์ได้ง่ายกว่าจริงๆ ความคุ้มค่าในการปั้นตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็เลยมีไม่เท่ากันนั่นเองครับซึ่งตัวละครเอมเบอร์ ลิซ่า และก็เคยะเนี่ยก็แทบจะเป็นตัวละครที่คนแทบจะไม่ค่อยมีใครหยิบมาใช้กันแล้ว ซึ่งจากที่ผมลองวิเคราะห์มาดูหลายๆมุมแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวละครสามตัวนี้เนี่ยมันอาจจะถูกสร้างมาเพื่อใช้ออกสำรวจหรือแก้ไข puzzle ในโลกเฉยๆก็ได้ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝาก Sponsor ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูก บริการไว ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี Mobile Genshin Impact อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เอมเบอร์ ลิซ่า และก็เคยะเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่มันจะเป็นเหมือนกันหมดทั้งสามตัวเลย นั่นก็คือเรื่องการปลดกลุ่มดาว เพราะว่าตัวละครสามตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่หากลุ่มดาวได้ยากมากๆ เพราะว่าตัวละครทั้งสามเนี่ยไม่เคยมีตู้ rate up เป็นของตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ทำให้ตัวละครสามตัวนี้มีตู้ rate up เป็นของตัวเองบ้างใครที่จะเปิดหากลุ่มดาวของสามตัวละครนี้จนครบเนี่ยบอกตรงๆเลยว่ามันต้องใช้เพชรเยอะเป็นพิเศษเลย อาจจะใช้เยอะกว่าตอนเปิดหาตัวละครห้าดาวด้วยนะ อ่ะทีนี้เราลองมาดูในด้านประสิทธิภาพในการใช้งานกันบ้าง ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าในบรรดาสามตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเคยะเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่พอจะใช้งานได้ในระยะยาวมากที่สุดแล้วเพราะเนื่องจากความสามารถของเคยะเนี่ยมันเข้าขากันได้หลายทีมมากๆ skill ธาตุก็เป็น skill ที่ทำ damage ไปข้างหน้าและก็สามารถฟื้นพลังงานได้ดีด้วยทำให้เคยะเนี่ยพอจะเล่นเป็นตัวแบตเตอรี่ให้กับ main ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งได้ส่วน ulti เนี่ยก็เป็นการสร้างเศษน้ำแข็งมาทำ damage รอบๆตัวละครทำให้เคยะเนี่ยสามารถเล่นเป็นตัว sub ดี พี เอส ที่ทำ damage นอกสนามได้ด้วยซึ่งมันก็สามารถเอาไปเล่นในทีม Reverse Melt ก็ได้หรือจะเอาไปเล่นในทีม Wave Melt มันก็ดีเหมือนกันและด้วยความที่มันเป็นตัวธาตุน้ำแข็งมันก็เลยสามารถเป็นตัวทำนำไฟฟ้าคู่กับตัวละครกายภาพอย่างเคอร์ชิงไม่ก็เลเซอร์ได้ด้วยผมเลยมองว่าเคยะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีจุดยืนมากกว่าเอมเบอร์แล้วก็ลิซ่ามากๆเลยแต่สาเหตุที่ทำให้เคยะไม่ค่อยได้รับความนิยมเนี่ยมันเป็นเพราะว่าในเกมนี้มันมีโรซาเลียอยู่นั่นเองเพราะว่าโรซาเลียเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำได้ทุกอย่างเหมือนกับเคยะเป๊ะๆเลยอาจจะต่างกันตรงที่ ulti นิดหน่อยแต่โดยรวมเนี่ยมันคล้ายกันมากๆการปลดกลุ่มดาวให้กับโรซาเลียเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเหมือนกับเคยะด้วยเพราะว่าตัวละครโรซาเลียเนี่ยมันมีตู้ rate up มาเป็นของตัวเองอยู่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันทำให้การปลดกลุ่มดาวเนี่ยง่ายกว่าแถมโรซาเลียเนี่ยยังมีจุดเด่นเล็กๆน้อยๆด้วยอย่างเช่นการเพิ่มอัตราคีให้กับทีมนิดหน่อย skill ธาตุก็เป็นการเข้าหาศัตรูทำให้ทีมเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมด้วยกลุ่มดาวของโรซาเลียมันก็ค่อนข้างมีผลกับการเล่นมากกว่าด้วยมันก็เลยเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่คนเลือกใช้โรซาเลียมากกว่านั่นเองครับ ส่วนตัวละครเอมเบอร์กับลิซ่าเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า gameplay ของสองตัวละครนี้เนี่ยมันยังเข้าขากับตัวละครในเกมได้ไม่ค่อยเยอะมากถามว่ามันมีทีมที่เล่นได้ไหมมันก็มีเหมือนกันแต่ว่าทีมที่จำเป็นต้องมีสองตัวละครนี้จริงๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าตัวละครสองตัวนี้เนี่ยมันมักจะถูกแทนที่โดยตัวละครตัวอื่นแทบตลอดเลยอย่างเช่นตัวละครเอมเบอร์ที่พอจะเล่นเป็นตัว sub ดี พี เอส ให้กับทีมได้แต่สุดท้ายแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือกใช้ตัวละครเซงหลิงอยู่ดีหรืออย่างลิซ่าตัวละครที่พอจะเล่นเป็นตัว sub ดี พี เอส ไม่ก็ main ดี พี เอส ได้แต่สุดท้ายแล้วในเกมนี้เนี่ยมันก็มีตัวเลือกอื่นให้เลือกใช้นอกจากลิซ่าอยู่อีกเยอะแยะปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนไม่ค่อยเล่นตัวละครพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะสไตล์การเล่นของตัวละครด้วยเพราะผมรู้สึกว่า gameplay ของสองตัวละครนี้เนี่ยมันมีการ setup ที่ค่อนข้างเยอะหรือบางคนก็อาจจะมองว่า gameplay เนี่ยมันช้าหรือมีการติดขัดตอนเล่นจริงอยู่บ้าง ซึ่งผมก็หวังไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าการมาถึงของเมืองซูเมรุกับตัวละครธาตุไม้ใหม่ๆในเกมนี้เนี่ยจะมีการ combo แบบใหม่หรือรูปแบบการจัดทีมแบบใหม่ที่ทำให้ชูความสามารถของตัวละครสามตัวนี้มากขึ้นโดยถ้าอัปเดตซูเมรุมันมาเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมีทีมแบบใหม่ที่ทำให้ตัวละครพวกนี้เนี่ยมีจุดยืนในเกมนี้มากกว่าเดิมแน่นอน แต่ถ้าสมมุติว่าอัปเดตของธาตุไม้เนี่ยมันเข้ามาในเกมแล้ว แต่ว่าตัวละคร สาม ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีความโดดเด่นมามากกว่าเดิมเลย ผมก็มีมุมมองอย่างสุดท้ายเกี่ยวกับตัวละคร สาม ตัวนี้อยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือ เอมเบอร์ ลิซ่า และก็เคยะเนี่ยอาจจะถูกสร้างมาเพื่อเป็นตัวละครที่ใช้สำรวจ และก็แก้ไข puzzle เฉยๆก็ได้ เพราะว่าตัวละครที่เขาแจกฟรีในช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเดินทาง เอมเบอร์ ลิซ่า เคยะ บาบาร่า ตัวละครพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ช่วยเราสำรวจและแก้ไข puzzle ได้ดีที่สุดในช่วงต้นเกมแล้ว ผมเลยสันนิษฐานไว้ว่าถ้าอัปเดต สามจุดศูนย์ เนี่ยมันเข้ามาในเกม แต่ตัวละครพวกนี้ก็ยังไม่มีความโดดเด่นมามากขึ้นกว่าเดิม ผมก็เดาไว้ว่าผู้พัฒนาเนี่ยคงตั้งใจสร้างตัวละครพวกนี้มาเพื่อเป็นนักสำรวจเฉยๆก็ได้ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากไว้อย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้มีกฎในการปั้นตัวละครแบบตายตัว ว่าตัวละครตัวไหนควรปั้นหรือไม่ควรปั้น เราอยากจะปั้นตัวละครแบบไหน อยากจะเล่นเกมแบบไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของเราเลย ในคลิปนี้เนี่ยผมก็แค่มาพูดถึงมุมมองของผมที่มีต่อตัวละคร สาม ตัวนี้เฉยๆนะครับ อ่ะโอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย